สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงเช้าๆจากฝั่งสเปนจากเมืองอาลิคันเต้เพื่อนๆ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นจ้ะทุกคน สวยสวยจอยชอบชอบไหมจอยก็ตื่นมานั่งรอให้พระอาทิตย์มันขึ้นเพื่อนๆเอ้ย เนาะแต่ช่วงเช้าๆเนี่ยเมืองเนี้ยจะอากาศจะเย็นจ้ะเย็นหนาวเลยแหละทุกคนถนนก็ว่างโล่งเลยทุกคน เมื่อคืนเนี่ยโอ้รถเยอะคนเยอะ ส่วนใหญ่คนเขาจะออกมาเดินกันช่วงค่ำคืนจ้ะนะ เพราะว่าส่วนกลางวันจอยก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่กลางคืนเนี่ยคือจะแน่นมากเลยจ้ะทุกคน นี่จ้ะบรรยากาศช่วงเช้าๆนู่นเห็นไหมพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเพื่อนๆ งามจริงๆเพื่อนๆจอยชอบตื่นเช้ามาเห็นพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเงี้ย พระอาทิตย์ตกก็เห็นอย่างเงี้ย ถ้าอยู่อังกฤษนะโอ้ยเพื่อนๆไม่รู้ว่าพระอาทิตย์มันขึ้นตรงไหนจุดไหน ฝั่งไหนทิศไหน มองไม่เห็น เนาะมันมืดครึ้มอึมครึมทั้งวันอะที่อังกฤษอะ วันนี้พวกเราก็มีเซอร์ไพรส์จากทุกคน ลูกสาวมาจะแอบมาหาเราที่อาลีคันเต้จ้ะ มาวันที่ว่าก่อนเราจะกลับพอดี น้องแอนน้องไม้ก็พากันมา พี่แอนดี้ก็มีความสุขเนาะทีแรกอะนึกว่ามีแค่พ่อแม่ที่จะจะได้มา แต่ที่ไหนได้ลูกมาเซอร์ไพรส์จะมาเคาะประตู แล้วก็ พี่แอนดี้ไปเปิด พอไปเปิดโอ้โหพ่อแทบหัวใจวายทุกคน คิดว่า room service ที่ไหนได้ลูกสาวมาจ้ะ ก็ปีนี้ก็เหมือนกับเราได้ไปเที่ยวกันนั่นแหละจ้ะสี่คนแต่ว่า พวกลูกๆอะเข้าไปแค่วันเดียวเพื่อนๆนะ น้องแอนนี่เป็นคนที่แบบแผนการสูงมากจ้ะนะ แผนการสูงบอกว่าหนูหนูไม่ไปหรอกหนูกับน้องไม่ไปหรอกหนูจะอยู่ที่หนูจะอยู่บ้าน ก็เขาก็อยู่บ้านจริงๆอะจ้ะจอยก็เขียน list ให้เขาซื้อพวกคริสต์มาสปาร์ตี้อย่างเงี้ยจะให้เขาหานู่นหานี่ไว้รอเรา ที่ไหนได้ พากันซื้อเสร็จไปรับน้อง แอบมาหาเรา ก่อนที่เขาจะมาหาจอยเนี่ยเขาโทรหาจอยก่อนนะทุกคน นะ แต่จอยพยายามที่จะเปิดอะไรนะ เปิดไอ้ วิดีโอคอลเขาไม่ยอมเปิดเขาบอกว่าฉันน่ะกำลังอยู่ที่เมืองลีดกับเพื่อนเขา แต่ที่ไหนได้อะเขามาถึงโรงแรมจอยแล้วจ้ะนะเขามาถึงโรงแรมจอยเขาก็บอกว่าฉันอยู่กับเพื่อน ฉันไม่สามารถที่จะวิดีโอคอลกับเธอได้ แล้วพวกเธอได้ออกไปข้างนอกไหมเราได้แกล้งถามว่าพวกแม่ได้ออกข้างนอกไหม จอยบอกว่าแม่ออกแล้วเพิ่งเข้ามาไปกินข้าวกับพ่อเพิ่งเข้ามา ตอนนี้ก็จะนอนพักผ่อนที่โรงแรม ทีนี้ลูกๆจอยเขาก็เลยไปขอไอ้นี่จ้ะ ไปขอทาง reception ว่าจะมาหาจอยทีเนี้ยเขาเห็น น้องๆทำอะไรแบบน่ารักแบบเนี้ยเขาก็เลยให้ เป็นบัตรอะจ้ะบัตรที่แบบขึ้นลิฟต์อะต้องมันต้องมันต้องสแกนลิฟต์ไงนะ นั่นแหละจ้ะเวลาก็ไวมากจ้ะถึงเวลาต้องกลับอังกฤษแล้วทุกคนเอ้ยนะ นั่งเครื่องกลับแล้วทีนี้พี่แอนดี้นี่ก็ไม่อยากจะกลับอะจ้ะเพราะว่า เขาได้ได้แบบว่าได้ sunshine ได้แสงแดดเยอะเพื่อนๆเขาก็ไม่อยากจะกลับ เนาะส่วนสองคนนู่นหลับอยู่ข้างหลังนู่นจ้ะนู่น โอเคจะบ๊ายบาย